แจ๊ค แจ๊ค ตื่นมาทำงาน แจ๊คตื่นมาทำงานได้แล้ว แจ๊ค เฮ้ย แจ๊ค ตื่นไปทำงานได้แล้วแจ๊ค โห นอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหนวะ เฮ้ย ทำงาน
เออเฮ้ยอะไรเนี่ย ใช้เท้าถีบทำไมเนี่ย
ก็มือกูเปียกอะซักผ้าอยู่ เห็นปะเนี่ยซักผ้าตื่นมาซักผ้าแต่เช้าแล้ว
เออ อยู่แต่เช้าเลยกู
ขึ้นกูเลยเหรอ ไม่ชอบเว้ย
อะไรอีกเนี้ย
ไม่ชอบ
ก็มือมึงไม่เอาแบบปลุกดีๆล่ะแล้วรู้อยู่ว่าเท้ามาเล่นตรงนี้มันไม่ชอบ
แจ๊คฟังขอสักวันหนึ่งเถอะไม่ทะเลาะกันได้ปะนี่วันวาเลนไทน์นะเว้ย
มึงมึงเลิก sensitive ไปแล้วอีแฟน ยังไม่เลิกนิสัยนี้อีกเลยนะ
นิสัยอะไร
มึง sensitive ทำไมเนี่ยมึงจะพูดทำไมฮะมันก็เป็นแค่วันธรรมดาวันหนึ่งเนี่ยคบกันมาสามปีเนี่ยฮะ ใช้สมองคิดหน่อยดิวะ
คนเห็นแก่ตัว
มึงคบกับกูทำไมอะ
ก็กูพลาดไง คิดผิดเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้ป่ะ เมื่อก่อนมึงไม่เป็นอย่างนี้อ่ะ
เออก็รู้ไว้แล้วกันว่าเดี๋ยวนี้กูเป็นแบบนี้แหละ
แจ๊คฟังถามจริงเหอะ ที่ผ่านมาเคยรักแฟนบ้างป่ะ แจ๊คเคยรักแฟนบ้างป่ะ เงียบคืออะไรทำไมไม่ตอบอ่ะแจ๊คไปไหน
ไปอาบน้ำนี่
รักแฟนเปล่าแฟนถาม ไม่ตอบ
ฟังนะ ความรักเนี่ยมันทำให้คนตาบอดเว้ย ไม่จริงเสมอไปหรอก คือแล้วเราอยู่เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเรารักแฟนหรือเปล่าหรือว่าเราแค่หลงอ่ะ เออแฟนเคยคิดบ้างหรือเปล่าวะ
แจ๊ค เราจะบอกอะไรให้ฟัง ผู้ชายอะ ยอมเสียสละความรัก เพื่อที่จะได้เอาแต่กับผู้หญิงไม่ ผู้หญิงจะเสียสละ ให้ผู้ชายเอา เพื่อที่ตัวเองจะได้ความรักกลับคืนมาไง
สมองเนี่ยคิดได้เนี่ยฮะ
ก็คิดได้เนอะ
ไม่ใช่อย่างนั้นคือมันมันไม่ได้คิดได้ไงมันมาจากหัวใจจริงๆไง
โหเน่าไปปะเนี่ย
เฮ้ยชอบพลอยยิ้มว่ะยิ้มใหม่ดิเมื่อกี้เนี่ย
จริงเหรอไม่อะ
ก็ไม่รู้ดิก็ชอบอ่ะ
แรกๆอะก็แง่แหละ
ไม่รู้ดิจะวันนี้หรือวันหน้านะเราก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปแหละคอยดูเราแล้วกันนะ
มาเต็ม
เออพลอยแจ๊คถามอะไรหน่อยดิ
ว่า
พลอยเคยร้องไห้ให้ผู้ชายไหม
ก็เคยนะทำไมหรอ
แล้วแล้วรู้สึกไงบ้างอะ
ก็เจ็บเจ็บมึนมึนอึนอึนๆประมาณเนี้ยทำไมหรอเคยทำผู้หญิงร้องไห้หรอ
เฮ้ยไม่เคยเลยสาบานได้เลยนะเราไม่เคยทำผู้หญิงร้องไห้เลยพูดจริงโอ้พลอยแจ๊คพูดจริงนะครับเนี่ยแล้วแจ๊คก็คิดว่าการทำแบบนี้มันแรงเกินไปอ่ะ
อะไรแรงหรอ
ทำให้ผู้หญิงเสียใจไงพลอยลองคิดดูดีๆนะคนเราเนี่ยถ้ารักใครสักคนเนี่ยก็ต้องอย่าทำให้เขาเสียใจสิใช่ไหม
อือหือตอบสหล่อเชียคำตอบนี่หล่อกว่าหน้าอีกนะเนี่ย
โอ้โหแรงจริง
จะไปไหนเนี่ยเนี่ย
ไปภายนอก
กลับกี่โมง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ต้องเอากุญแจห้องออกไปเลยนะ
หมดยังพูดหมดยังไปละ
น้องน้อง
เฮ้ยกี่โมงแล้ววะรู้สึกว่ามันจะเย็นๆแล้วนะ
แป๊บนึงนะหกโมงเย็นแล้วอ่ะทำไมอ่ะพลอยรีบกลับเหรอ
ก็เออดิกลัวแม่วีน่ะ
เออให้เราไปส่งไหมพลอย
เอากลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
แล้วไปไหนมา
เซเว่น
เธอเข้ามาแค่เพียงชั่วคราวหรือมาค้างคืนตลอดไปใช่ไหมว่าเธอรักจริงไม่ใช่หลอกหลอกเธอแน่ใจกับคำพูดเธอแค่ไหนที่บอกรักกัน It's not one night stand ใช่ไหมเธอ
ฉันไม่ได้พูดง่ายๆกับใคร ฉันใช้คำนี้กับคนที่รัก ฉันพูดว่ารักออกมาจากหัวใจ